เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ map ของ Weak Legacy 2 นะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำปราณไฟ V2 กันนะครับคุณผู้ชม ในช่วงนี้เนี่ยเกมมันก็อัปเดตค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับ แต่ว่าคนเล่นเนี่ยเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้วนะครับ จากหลักหมื่นในตอนนี้ก็ลงมาเหลือแค่หลักพันแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมคนเริ่มหายนะครับ ในช่วงนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรเลยนะครับ ก็เลยมาสอนทำปราณไฟแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ ใครที่กดได้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค งั้นก็ไปดูวิธีการทำปราณไฟกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน DDEED SHOP สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการรับกด game pass หรือบริการจำหน่าย ID ไก่ตันต่างๆ ต้องที่ร้าน DDEED SHOP เท่านั้นเลยนะครับ โอเคมาครับคุณผู้ชมสำหรับวิธีการทำปราณไฟนะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องไปทำการเรียนปราณไฟ V1 ก่อนใช่ไหม ซึ่งปราณไฟ V1 เนี่ยจะเรียนได้ที่เมืองแรกเลยนะครับ ก็คือเมืองเกิดของเราเลย ให้เดินเข้ามาด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะเจอกับเรนโกคุนะครับคุณผู้ชมก็มาคุยได้เลยครับ กด E คุยแล้วมันก็จะบอก quest นะครับว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง ซึ่งในการทำปราณไฟ V1 เนี่ยจะต้องใช้เลเวลอยู่ที่ 15 นะครับ แล้วก็ใช้เงินอยู่ 10,000 นะครับ พอเรากดคุยแล้วปุ๊บ เราก็จะได้ quest มานะครับคุณผู้ชม quest นี้ก็คือจะให้เราไปทำการกำจัดพวกอสูรนะครับ ทั้งหมด 25 ตัว อสูรน่าจะเป็นอสูรฝั่งนี้นะครับ นี่ตรงนี้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่ามันต้องไปฆ่าฝั่งนู้นหรือตรงนี้นะครับแต่คิดว่าน่าจะต้องฆ่าตรงนี้แหละ 25 ตัวนะครับ พอเราฆ่าครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้ปราณไฟ V1 มานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำปราณไฟ V1 แบบง่ายๆเลยนะครับ แค่ไปฟาร์มเวลแล้วก็เก็บเงินนะครับ ส่วนวิธีการทำปราณไฟ V2 นะครับคุณผู้ชม อันนี้เงื่อนไขจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยจะต้องมีทางด้านของตระกูลของเรนโกคุก่อนนะครับ ตระกูลนี้ก็นี่เลยเดี๋ยวกลับมาหน้าเมนูแป๊บหนึ่ง เข้ามาที่ clan ตรงนี้ได้เลยนะครับ และเราก็ต้องทำการสุ่มหาตระกูลของเรนโกคุนะครับ ซึ่งตระกูลของเรนโกคุเนี่ยโอกาสออกจะอยู่ที่ 0.5% นะครับ เป็นระดับ mythic ถ้าใครสุ่มได้โซยามะนะครับ ก็ไปเรียนของอาคาสาได้นะครับ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยในการแบบทำนะครับ ก็คือทำ V1 ก่อนแล้วก็ที่เหลือทำ quest คล้ายๆกันไปลงรถไฟนะครับถ้าได้อันไหนมาก็ลองไปเล่นดูนะครับ โอเค แล้วพอคุณผู้ชมนะครับทำการเรียนปราณไฟ V1 แล้วนะครับ แล้วก็ทำการสุ่มตระกูลแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการนะครับ กลับไปคุยกับเรนโกคุใหม่นะครับซึ่งพอกดคุยกับเรนโกคุนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ตามในรูปเลยนะคุณผู้ชมก็คือเงื่อนไขในการทำ V2 นะครับ ก็คือเราจะต้องเลเวล 15 นะครับ แล้วก็เตรียมเงินเอาไว้ที่ 1 ล้านนะครับ จะต้องฟาร์ม mastery ของปราณไฟเนี่ยให้ถึง 200 mastery นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะยากนิดนึงนะครับ เราจะต้องทำการเก็บ Abyss Spirit นะครับ อันนี้ผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ เราจะต้องเก็บ Abyss Spirit ให้ได้ทั้งหมด 10 อันนะครับ แล้วก็ใช้คริสตัล2อันนะครับคุณผู้ชม แล้วถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่า Abyss Spirit หายังไงนะครับ นี่เลย แล้วก็วิ่งมาที่เมืองหิมะนะครับ ก็ให้วิ่งตรงมาตามทางได้เลย แล้วก็นี่ หรือจะดูสัญลักษณ์รูปตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือรูปอะไร น่าจะเป็นรูปรถไฟนะครับ นี่เราจะต้องมาทำการลงไปทางด้านของมุกเกนเทนนะครับ หรือว่าเป็นเหมือนเลนรถไฟนะครับ จะต้องมีเลเวลถึง 550 นะครับ ขั้นต่ำในการลง แต่ว่าก่อนที่จะไปลงได้นะครับ ก็จะต้องมาทำการซื้อตั๋วก่อน ซึ่งตั๋วเนี่ยราคาใบละ 100,000 เยนเลยนะครับ ก็คือมันบังคับในการฟาร์มเวลเนี่ยแหละ ผมคิดว่าคนที่เลิกเล่นไปก็น่าจะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยมันจะต้องแบบฟาร์มเวลลงนู่นลงนี่แบบเยอะแยะมากกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ คนก็เลยอาจจะเลิกนะครับ ในการลงอันนี้นะครับ เหมือนว่าขั้นต่ำในการลงเนี่ยจะต้องเป็นระดับ medium ขึ้นไปนะครับ ลงเป็นระดับ easy เนี่ยเหมือนว่าจะไม่ drop หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ใครลงและ drop บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมลงมาไม่เคย drop เลย ซึ่งขั้นต่ำในการลงเป็นระดับ medium ก็จะได้อันนี้มาครับคุณผู้ชม โอกาสออกของ medium เนี่ยไอ้ลูกไฟนี่ก็คือ 40% นะครับ แต่ถ้าเกิดลงเป็นระดับ hard เนี่ยจะโอกาสออก 100% เลยนะครับ ถ้าใครฟาร์มไปถึงเลเวล 1,500 ก็สามารถที่จะลงระดับ hard ได้นะครับ แล้วพอเราทำการเก็บลูกไฟนี้ครบนะครับ 10 อันแล้วเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นคริสตัลนะครับ ซึ่งคริสตัลอันนี้ drop ได้จากการเปิดกล่องในโหมดของ Mugen Train นะครับ ก็มีโอกาส drop คริสตัลเหมือนกัน หรือไม่ก็ไปลงเป็นทางด้านของ dungeon นะครับ dungeon ที่จะอยู่เมืองของเซนอิสึนะครับ อันนั้นก็ไปลงการันตี 25 ตานะครับ ลงให้ได้ 25 ตาก็จะการันตีคริสตัล1อันนะครับ แล้วพอคุณผู้ชมนะครับ เก็บทุกอย่างครบนะครับ แล้วก็ฟาร์ม mastery ฟาร์มเงินมาจนครบแล้วเนี่ยก็ให้ทำการไปกดคุยกับเรนโกคุแล้วก็รับ quest ได้เลยนะครับ แล้วพอเราได้ quest มาแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งใน quest นี้จะเป็นเหมือนกับของอาคาสะเลยนะครับ ก็คือให้ทำการฆ่าผู้เล่นนะครับ ในเซิร์ฟรวมทั้งหมด 3 คนครับ เราจะเอาเพื่อนเข้าไปฆ่าก็ได้ หรือจะไปไล่ฆ่าชาวบ้านก็ได้นะครับ ฆ่าให้ได้ทั้งหมด 3 คนแล้วก็จะผ่าน quest แล้วก็จะได้ปราณไฟ V2 มาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง skill ของปราณไฟกันหน่อยดีกว่า ในปราณไฟเนี่ยเอาจริงนะมันดีกว่าของอากาสะแบบหลายเท่าเลย อากาสะนี่เทียบไม่ติดเลยนะครับ เอาง่ายๆว่า skill ของอากาสะทุก skill เนี่ยมันจะโดนขัดได้หมดเลยทุก skill นะครับ แต่ของปราณไฟเหมือนว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่า อันเนี้ยเดี๋ยวผมมาลองดูแล้วกัน อย่าง skill Z อันนี้นะครับ ชาร์จลมปราณแล้วก็กด skill เลย สำหรับ skill นี้นะครับ ถ้าเราวิ่งผ่านมอนหลายๆตัวนะครับ ทุกตัวละครที่มันโดนเราวิ่งผ่านเนี่ยจะโดน damage หมดเลยนะครับ ในฮิตสุดท้ายนะ ต่อไปก็เป็น skill X นะครับ skill X นี่จะเป็นการตีขึ้นบนท้องฟ้านะครับลองกดดู นี่เราจะทำให้มอนกระเด็นไปแบบโคตรไกลเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะต่อ combo ยังไงเลยนะสำหรับปราณไฟ skill เนี้ย ต่อไปก็เป็น skill C นะครับ skill C เดี๋ยวลองใช้ดู โอ้ เหมือนว่า skill X จะมาต่อกับ skill C หรือเปล่า ไม่รู้เลยครับ มั่วนะอันเนี้ย แล้วต่อไปก็จะเป็น skill V ครับ Flame Tiger ไหนลองใช้ดู เหมือนจะเป็น skill ระยะไกลเลยอ่ะเราลองกดไกลๆดูแล้วกัน ใช่จริงด้วยครับ เป็นการแบบผลักมอนไปนะครับ ใช้ระยะไกลก็ได้เลย ระยะใกล้ก็ได้ครับ ต่อไปนี่ผมภูมิใจนำเสนอเลยก็คือ ulti ของเรนโกคูนะครับ มันเท่แบบเท่มากอ่ะ อันนี้ผมจะยืนประมาณนี้แล้วกัน skill R ของเรนโกคูไกลมากครับคุณผู้ชม ทำการกดไปเลย โอ้โห ดูคุณผู้ชมอย่างอลังการแล้วคือที่สำคัญเลยคือมันไกลแบบไกลมากๆเลยนะครับนี่เมื่อกี้ผมยืนอยู่ประมาณนี้เลยนะเป็น skill ที่โคตรขี้โกงเลยนะครับโอเคครับและนี่ก็เป็นวิธีการทำปราณไฟ V2 นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันช่วงนี้ไม่รู้จริงๆเลยครับว่าจะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ไม่แน่ก็อาจจะเปลี่ยนเกมไปเล่น map อื่นแล้วครับช่วงนี้เพราะช่วงนี้แบบนี้มันก็เงียบๆนะครับแล้วก็มันเดิมๆอ่ะคุณผู้ชมคือมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับนอกจากไปลงรถไฟเล่นอะไรเงี้ยโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ